แฟนของเราเนี่ยเลิกกับมือที่3แล้วนะครับแล้วเขาก็กลับมาแต่เขาไม่ค่อยคุยกันนะครับบางครั้งเขาก็คิดถึงมือที่3อยู่ควรทําไงดีคะปัญหามันืองนี้หนึ่งครับเวลาที่แฟนอสมมุติว่ามันเลิกกับมือที่สกลับมาหาคุณคือบางครั้งเนี่ยเขากลับมาไม่ใช่เพราะรักคุณครับแต่กลับมาเพราะมันแค่รู้สึกว่าไม่มีที่ไปต้องเข้าใจคัเรื่องนี้ก่อนครับ1ครับกลับมาเพราะไม่มีที่ไปครับ2ครับเมื่อกลับมาคุณก็อ้าแขนรับครับ มันเลยไม่แปลกที่ฝ่ายยังแสดงพฤติกรรมนะครับยังคิดถึงอะไรอวรมือสามเพราะเขาเห็นว่าคุณเป็นของตายกลับมาแล้วคุณอ้าแขนรับกลับมาแล้วคุณก็ไม่เปลี่ยนไปกลับมาแล้วคุณก็ยังมีพฤติกรรมแบบเดิมๆนั่นหมายว่าคนเนี่ยมันสามารถคาดการได้ว่าทําแบบไหนคุณก็รับได้ทําแบบไหนคุณก็ทนได้พูดแบบไหนคุณก็รับได้พูดแบบไหนคุณก็ทนได้เขาจะทำอะไรก็ตามแต่คุณยอมเขาหมดทุกอย่างครับคุณจะต้องเลิก เป็นของตายครับวิธีการเลิกเป็นของตายมีอะไรบ้างครับเลิกปรนนิบัติครับเลิกเอาใจทุกอย่างคนจะรู้สึกว่าคุณน่าโหยหาเมื่อไหร่ครับวันที่คุณเลิกเอาใจอีกฝ่ายวันที่คุณเปลี่ยนไปวันที่คุณไม่เหมือนเดิมสิ่งนี้เนี่ยมันจะเริ่มทําให้อีกฝ่ายเริ่มที่จะมองเห็นคุณค่าของคุณใหม่อีกครั้งเริ่มที่จะกลับมาคิดใหม่นะครับเริ่มที่จะกลับมาใส่ใจคุณใหม่อีกครั้งแต่ถ้าวันนี้คุณยังเป็นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรใหม่ๆนะครับพูดแบบเดิมๆ,ๆคิดแบบเดิมๆแล้วหวังผลลัพธ์ใบหม่ๆมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้เอาจิตวิยาทั้งหมดเลยในการทําให้คนหมดใจต้องกลับมากราบคุณอันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับผู้ควมว่าคุณเอาตําแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตําแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณเอาเวอร์ชั่นเขาครับ ีกทคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายผู้คอมมีสอนไว้ในคอร์สเป็นอยู่วิยาแรงๆนะหนึ่งครับเป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมีหกเรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงครับถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมัน ไม่เพือนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็น1ใน6ปัจจัยที่ทำให้เขาเริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ย5,590บาทครับ2ครับอยู่ในคอสสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมันมีแต่ความทุกข์อ่ะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาะแวงบนคนใดต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์กับเพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยราคา5,590บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็ก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่ง เดี๋ยวนี้ประมาณ3,000ชีวิตถ้าซื้อแยกคอร์สราคาจะอยู่1,000 0อัพแต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่7,590บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะอาจารย์ค่ะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอะ่ะเออเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันมันไม่กลาบดีนะนะครับรู้สึกว่าเอ๊แล้วถ้ามันจะไม่มันไม่ประสบความสําเร็จนะทําไงดีเดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่เออไม่ใช่ของจริงนะครับเดี๋ยวเอ กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สําเร็จครูค,คมมีโบนัสครับ6900าบาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะกลัวว่าคุณไม่สบายใจครับโบนัสฟรีครับ6,9 0 0ครับหนึ่งครับคุณมีครูคมครับเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์แคปเจอร์แจ้งที่ไลน์แอดนี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่บังบุด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจสมัครเรียนไปแล้วเออมันรู้สึกว่าเออเดี๋ยว เคว้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สาเร็จ2ครับครูความวางแผนเฉพาะเคสครูความวางแผนให้เฉพาะเคสเลยจิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทํายังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทํายังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทําบึงบ้งทําตึงเนี่ยคุณทํายังไงมันขอเลิกขอหย่ายต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคําแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทําให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหมสามครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้น ครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ยแคปเจอร์ ure, แจ้งแอดมินได้ที่ไลน์แอครูคมเนี่ยผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันพันเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับ,รบ,นนรบที่มีมีรีวิวนี่พวกนี้เห็นไหมครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจตั้งแต่พวกเราเรียนกับครูคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้าง โพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไร่ครับ1,700เเคสครับกลับมารีวิวให้ครูผมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับไม่อยากทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ย อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพะอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กร,กรณีของคุณเท่านั้นครับ